สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์วิชาคณิตศาสตร์ ปี 2565 โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 21 รอบแรกกันนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณรักดีครับ โจทย์กำหนดให้หมู่บ้านกลางน้ำแห่งหนึ่ง มีบ้านทั้งหมด 4 หลังครับ คือ A B C D ดังรูปนี้นะครับ โดยแต่ละบ้านเนี่ยจะถูกเชื่อมด้วยสะพานดังรูปนะครับ ซึ่งต้องใช้สะพานในการเดินระหว่างบ้านได้เท่านั้น ถ้าผู้ใหญ่บ้านต้องการซ่อมสะพานด้วยการทุบสะพานทิ้งทำให้สะพานใช้งานไม่ได้ครับ โดยที่ต้องการทุบ2สะพานเนาะแล้วก็ซ่อม โดยคนยังสามารถเดินไปมาระหว่างบ้านได้ทุกหลังอยู่ ผู้ใหญ่บ้านจะเลือกทุบสะพาน2สะพานได้กี่วิธีนะครับใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์ครับจะมีทางเลือกของตัวสะพานทั้งหมดอยู่ 5 เส้นด้วยกันนะครับ ก็คือเส้นนี้นี่เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 นะครับ จะเห็นว่ามันมีทางเลือกของเส้นสะพานทั้งหมด 5 เส้นด้วยกันนะครับ ทีนี้การที่เราจะเลือกทุบสะพาน 2 เส้นใดที่ทำให้ยังเดินไปได้อยู่ สมมติผมสมมุติก่อนนะครับ สมมติผมทุบสะพาน 2 เส้นนี้ชึบ จะเห็นว่าพิจารณาตัวบ้าน D นะครับ บ้าน D ก็ยังสามารถที่จะเดินไปทางเส้นนี้ เพื่อเดินไปทาง B ก็ได้หรือไปทาง A ติดต่อด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าจะกลับมาทางเดิมไม่ได้เพียงแต่ว่าก็เดินกลับไปทางเดิมเพื่อกลับบ้านตัวเองก็ได้เช่นกันเนาะนะครับ หรือสมมุติว่าทุบสะพานเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ จะเห็นว่าทุบสะพานเนี่ยครับ D ก็ยังสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นการที่เราเลือกจะทุบ2เส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยต้องเป็นการทุบสะพานโดยที่ไม่ทำให้บ้านนั้นเป็นเกาะนะครับ อย่างเช่นอะไรสมมติว่าผมทุบสะพาน2เส้นนี้ครับชึบจะเห็นว่า A เนี่ยเป็นเกาะนะครับ นั่นคือเป็นการสังเกตว่าถ้าเราเลือกจะทุบสะพานใดๆเนี่ยมันต้องเป็นสะพานที่เป็นบ้านที่เป็นบ้านที่มีสะพานเชื่อมอย่างน้อย 3 จุดนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า D เนี่ยเป็นบ้านที่มีสะพานเชื่อม 3 จุดเนาะ B เป็นบ้านที่มีสะพานเชื่อม 3 จุดนะครับ ต่างกันแค่ตัว A กับ C เนี่ยจะเป็นบ้านที่เป็นสะพานเชื่อมแค่ 2 จุดนั่นเองคือตรงนี้กับตรงนี้ ดังนั้นสมมติว่าถ้าจะเลือก 2 เส้นใดๆเนี่ยเราไม่ควรเลือก 2 เส้นนี้แน่ๆนะครับเพราะมันจะทำให้กลายเป็นเกาะอันนี้ก็คือวิธีหนึ่งเนาะหนึ่งวิธีและอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเลือก2สะพานใดๆที่ทำให้บ้านนั้นๆเป็นเกาะนะครับอ่ะคราวนี้เราเห็นแล้วว่ามี2ทางเลือกไหนบ้างที่ทำให้เราไม่สามารถเดินได้นะครับ ดังนั้นเราก็คือจะมาคำนวณวิธีทั้งหมดกันว่า สมมติเราไม่สนเงื่อนไขใดๆเนี่ยเราสามารถเลือกทุบสะพานได้กี่สะพานนะครับ ดังนั้นจำนวนวิธีการเลือกสะพานทุบ ด้วยความที่เรามีทั้งหมด5สะพานเนาะอันนี้เป็นจำนวนวิธีทั้งหมดในการเลือกทุบสะพานนะครับโดยไม่สนเงื่อนไขว่าบ้านไหนจะมีสะพานไปบ้านไหนหรือเปล่านะครับก็คือเรามีทั้งหมด5สะพานเนาะ1 2 3 4 5นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีการเลือกทุบ2สะพานจาก5สะพานก็จะมีค่าเท่ากับ5เลือก2วิธีนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ5คูณ4หาร2เท่ากับ10วิธีนะครับ ทีนี้จำนวนวิธีสะพานที่เลือกทุบที่ทำให้ แต่ละบ้านเดินทางไปไม่ได้นะครับ ก็คือ2วิธีก็คือเส้นนี้นั่นเองอันนี้วิธีที่1เนาะแล้วก็อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ อันนี้ขั้นตอน1ไปแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอน2ครับ จำนวนวิธีที่ เลือก2สะพาน แล้วทำให้บ้านเดินไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้นะครับมีค่าเท่ากับ2วิธี อันนี้มาวงเล็บนะครับก็คือมีอะไรบ้างก็คือเป็นเลือกเส้นที่1กับ2นะครับอันนี้วิธีที่1นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ4กับ3นะครับอันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ อันนี้ก็จะรวมกันกลายเป็น1วิธี2วิธีนะครับ ดังนั้นจำนวนวิธี ในการเลือกทุบสะพานที่ทำให้ยังเดินไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ10ลบ2เท่ากับ8วิธีนั่นเอง เราจะมองว่าเสร็จแล้วก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมานั่งไล่เงื่อนไขให้ดูนะครับว่ามีเงื่อนไขไหนบ้างที่เป็นไปได้นะครับอันดับแรกผมเลือกสังเกตตัวสะพานที่1ก่อนนะครับถ้าผมเลือกสะพานที่1สะพานต่อไปที่ผมจะทุบได้ก็คือเป็นต่อไปนี้นะครับคู่ที่ผมจะทุบได้ก็คืออาจจะเป็น5นะครับ ผมเลือกทุบ2ไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าทุบ1ไปแล้วครับ ถ้าทุบ2เนี่ยจะกลายเป็นว่า A เนี่ยถูกปล่อยเกาะนะครับ ตอนนั้นเลือก2ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเลือก3กับ4นะครับอันนี้เราได้3วิธีจากการที่ทุบ1แล้วแน่ๆนะครับ นี่3วิธี ต่อมาครับถ้าเราเลือกทุบ2นะครับ สะพานต่อมาที่เราอาจจะทุบได้ก็คือ เป็นสะพานที่5นะครับ3แล้วก็4และอย่างที่บอกครับเมื่อเราทุบ2แล้วเราทุบ1ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทุบ2แล้วเราจะได้3วิธีนะครับนั่นก็คือเราทุบ2 5 2 3และข้อ2 4เนาะ ต่อมาครับถ้าสมมติเราทุบ5ครับสมมติเราทุบ5คราวนี้เราจะไม่ทุบตัวที่ซ้ำแล้วนะครับเมื่อกี้เราทุบ5ไปแล้วเนาะ ถ้าเราทุบ1กับทุบ2เนี่ยถ้าเราทุบ5แล้วเราทุบ1อีกเนี่ยมันก็จะซ้ำกรณีนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทุบ1ไปแล้วนะผมจะไม่ทุบ1แล้วเนาะ ถ้าทุบ5ผมก็จะไม่ทุบ2แล้วเนาะเพราะว่ามันถูกนับในกรณีนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น ทุบ5ก็จะผมก็จะทุบ3ต่อนะครับเมื่อทุบ5เสร็จปุ๊บจะทุบ3ต่อ และทุบ5เสร็จปุ๊บมาทุบ4ต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีก2วิธี คราวนี้ เมื่อผมพิจารณาตัวเลข3บ้างครับเมื่อเราพิจารณาตัวหลักเป็น1กับ2กับ5ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพิจารณาตัวเลข3บ้างนะครับ ถ้าผมทุบ3ปุ๊บ เห็นว่าผมไม่สามารถทุบ4ได้แน่ๆเพราะว่าจะทำให้ตัว C บ้าน C ถูกปล่อยก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าผมทุบ3แล้วสมมติเราผมทุบ5ชึบ ก็ถูกนับในกรณีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมทุบ3แล้วผมทุบ2ก็ถูกนับในกรณีเรียบร้อยแล้วเช่นกัน และถ้าผมทุบ3และผมทุบ1ก็ถูกนับในกรณีนี้ไปแล้วเช่นกันนะครับดังนั้นก็จะครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็น8วิธีนั่นเองคือ3 3 2รวมกันเป็น8วิธีนะครับก็คือทุบ1กับ5เนาะหรือทุบ1กับ3หรือทุบ1กับ4หรือทุบกับ2กับ5ทุบ2กับ3ทุบ2กับ4ทุบ5กับ3และสุดท้ายทุบ5กับ4นั่นเองนะครับ โอเคก่อนที่จะจบความจริงผมคิดว่าเราสามารถเลือกทุบ2สะพานใดๆก็ได้เนาะถ้าเราสร้างสะพานเชื่อม A กับ C เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลือกทุบ2สะพานใดๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องส่งเงื่อนไขใดๆเท่านี้เราก็เดินทางไปแต่ละหมู่บ้านง่ายขึ้นในแต่ละบ้านง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับก็วันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับตอบเป็น8วิธีนั่นเองครับ